ศึกกำปั้นสะท้านโลกกำปั้นสู่ฝันจากโรงเรียนมวยจิมมี่ ศูนย์การค้าเดอะเจสรามอินทราชั้น 3 ถนนลาดปลาเค้านะครับไทยสปอร์ตพลัสสถานีกีฬา 24 ชั่วโมงนะครับถ่ายทอดสดให้ชมกันนะครับผ่านทาง Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์รวมทั้งไทยสปอร์ตพลัสด้วยนะครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกท่านจะได้พบกับมวยของรายการในวันนี้ เป็นการชกกำปั้นล่าฝันในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท กำหนด 6 ยก ขอแนะนำครับนักชกมุมแดง ชัยวัฒน์ ศิษย์สาธิตมศว และนักชก มุมน้ำเงิน อัครเดชมหาเศรษฐี และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการสนองอวมอิ่มครับ ชมการชกของมวยคู่แรกเลยครับ
ครับมาพบกับมวยสากลคู่แรกในรายการในวันนี้นะครับ ชัยวัฒน์ ศิษย์สาธิตมศวนะครับอยู่มุมแดงครับ กางเกงจะสีเข้มกว่านะครับส่วนน้ำเงินก็คือ อัครเดชมหาเศรษฐีครับกางเกงขาวกริบ แดงนะครับ คู่นี้ชกในพิกัด115 ปอนด์นะครับหรือว่ารุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหรือจูเนียร์แบนตัมเวทครับกำหนด 6 ยกครับ กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีครับกรรมการสนองอวบอิ่ม ครับยกแรกกำลังเริ่มขึ้นนะครับ ฝ่ายแดงครับออกหมัดก่อนครับชัยวัฒน์ ศิษย์สาธิตมศว ยิงขวาซ้าย อัครเดช จะสูงยาวกว่า ก็เรียกว่าเป็นกำปั้นสู่ฝันครับศึกกำปั้นสะท้านโลก The Boxing Dream นะครับซึ่ง โปรโมเตอร์คุณดร.เอกรัตน์ชัยโชติช่วงเป็นผู้ จัดในรายการในวันนี้นะครับ วันนี้คู่เอกในรายการก็คือรองแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวทของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ครับแก่นนครเรือใบไข่มุกจะ ชกในกำหนด 8 ยกกับณัฐพลสิทธิ์ไผ่สีทองนะครับซึ่งจะเป็นกำหนดชกเนี่ยเป็นคู่ที่ 4 ครับ ตอนนี้เรามาดูคู่แรกกันก่อน ก็เป็นมวยใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะครับการออกหมัดก็ยัง ดูไม่ค่อย หนักดวงเหมือนนักชกที่ผ่านการสังเวียนมาเยอะๆนะครับ
มวยถือว่าคนละทางนะครับ ขวากับซ้ายนะครับ
ครับ ฝ่ายน้ำเงินนั้นก็ถนัดซ้ายนะครับ ขวานำ ชัยวัฒน์
นามสกุลนี้ใครก็อยากเป็นนะครับ
ครับ ครับ
นามสกุลมหาเศรษฐีครับ แม่แล้วชื่ออัครเดชด้วยนะครับมีทั้งเดชมีทั้งเศรษฐี ส่วนชัยวัฒน์ครับศิษย์สาธิตมศวนะครับ ก็จะเป็นศิษย์เก่าครับของมศวมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พยายามตัดลำตัวนะครับ
กำหนด6ยกนะครับคู่นี้ เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับเมื่อสักครู่เราได้ชม สมาคมกีฬามวยไทยวัฒนธรรมได้จัดแข่งขันประกวดทีมมวยไทยรัตนโกสินทร์ไปแล้วครับก็เรียกว่าสวยงาม เป็นในแบบมวยไทยนะครับแต่วันนี้ คู่นี้เป็นการชกในแบบมวยสากล
ถือว่าเรา เปลี่ยนรูปแบบนะครับปรับรูปแบบมี ทั้งเรื่องของการแข่งขันมวยไทยรัตนโกสินทร์นะครับประเภทรัตนศิลป์ และก็ศึกกำปั้นสถานโลกนะครับ 2 in 1 ครับ อยู่ในช่วงท้ายครับปลายยกแรก ของมวยสากลคู่แรกนะครับกำปั้นล่าฝัน ลูกนี้ครับพยายามจะจ้วงได้ขวาครับ
ยกที่2ของมวยคู่แรกครับชัยวัฒน์ ศิษย์สาธิตมศว มุมแดงครับกับอัครเดชมหาเศรษฐี ก็คู่นี้ก็
ศึกกำปั้นสถานโลกนะครับกำปั้นสู่ฝัน The Boxing Dream นะครับ โครงการของทีมงาน kiatkreerin ครับโดยดร.เอกรัฐชัยชวดช่วง ตอนนี้มาเปิดยิมมวยครับยิมมวยโรงเรียนมวยจิมมี่นะครับที่เดอะแจ๊สชั้น3รามอินทรานะครับอยู่ลาดปลาเค้าหลังสนามมวยลุมพินีนะครับ
ครับก็ต้อง
มาฝึกกันได้นะครับ
ประกาศไว้เลยครับโรงเรียนมวยจิมมี่ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะครับตั้งแต่4 ขวบเป็นขึ้นไปนะครับสามารถที่จะมาเรียนมวยไทยได้นะครับก็สอนเบสิกการชกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนกระทั่งถึง จบหลักสูตรที่เรามีประกาศนียบัตรให้ด้วยนะครับ หรือท่านที่จะมาออกกำลังกายด้วยมวยไทยก็ขอเชิญครับที่โรงเรียนมวยจิมมี่อยู่ชั้น3 The Jazz รามอินทราครับ
เอาละครับตอนนี้เปลี่ยนการ์ดนิดนึงครับมาแล้วครับตบด้วยฮุกขวามาขวาอีกทีหนึ่ง ชัยวัฒน์ ยืนใกล้ๆครับปลายเท้าที่ชนกันเลยครับ ยืน
ตอนนี้อัครเดช
เกรงให้ต่อยเลยครับต่อยลำตัวครับเอาหัวลูกนี้อัปคัต
ครับ อัครเดชไม่ถอยแล้วครับครับโอ้โหมาแล้วครับ ชัยวัฒน์ก็ โชคแล้วครับ มาแต่ดู อัครเดช เกรงหมัดไว้แน่นเลยนะครับ กับปักหลักแรกหมัดกันคนละหมัดสองหมัดครับหนักๆกัน ชัยวัฒน์มีขวาตามด้วยซ้ายนี่เป็นมวย เรียกว่าคนละทางอย่างที่คุณพิเชษว่านะครับเป็นมวยถนัดซ้าย คืออัครเดชครับถนัดขวานี่ก็คือชัยวัฒน์
อัครเดชจะ ใช้การบล็อกบัตรนะครับยกการสูง ผมเผาอาจจะยาวนิดนึงนะครับอาจจะบิดบังการมองเห็นโดนหมัดขวาครับ ชัยวัฒน์เองก็ยังไม่กล้าผลีผลามเท่าไหร่นะครับซ้ายคอยแย่ไว้ ตัดลำตัวครับ ลูกนี้สวยครับ มีขวามีบนมีล่างครับมีซ้ายมีขวาอีกทีหนึ่ง ซ้ายคอยแย่ไว้ครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าเกมยาวๆนี่จะเป็นแบบไหนนะครับ กระแทกแยบขวาไว้สวยครับ1 2 3ครับซ้ายยังไม่ออก หมัด โอ้โหลูกนี้
โอ้มาหมัดนี้ หมัดเดียวครับ เล่นเอาอัครเดชลงไปให้กรรมการสนองอวบอิ่มนับครับ ไหวไหมครับ10ครับไม่ไหวครับ ภาพช้านะครับ ดูว่าอัครเดชโดนหมัดอะไรของชัยวัฒน์ลงไปนะครับ โอ้โหขวาเข้าที่ชายโครงนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับผู้ชนะคู่แรกศึกกำปั้นสะท้านโลกได้แก่ชัยวัฒน์ ศิษย์สาธิตมศว เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกอัครเดชมหาเศรษฐีลงได้ในยกที่2นะครับ